สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะ ของมือวันที่ 14 ค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากลุงพันธ์โคราชค่ะพี่น้องคะแนวทางของลุงพันธ์นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องคะอ่าชุดบนนะคะ ลุงพันธ์เราให้วิ่งศูนย์กับสี่ค่ะ เขาวิ่งสี่นะคะพี่น้องคะเขาวิ่งสี่แล้วก็สามโตวเกือบเป็นเขาสามโตวโตดลุงพันธ์เราให้หกสองสามนะคะหกสองสามพอพี่น้องก็เลยบ่เขาเขาจะโตวิ่งบนนะคะ พี่น้องคะเอาคนกระตกมากพอดีพี่น้องแนวทางมันนี้ของลุงพันธ์โคราชค่ะจะได้มาเป็นตัวใดให้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ่องวดที่ผ่านมาก็นอนเนาะมันขอแค่ตัวรองเนาะ
ค่ะ
ขอตัวรองวิ่งศูนย์รองสี่
แต่ว่าสามตัว
ตัวนี้ข้างบน
สามตัวก็เกือบเข้าสามนี่ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ให้หกสองสามเนาะ
ตัวนี้ข้างบน มันแต้มเดียวตัวกันมัน
เออนั่นแหล้ว
หกสองสามลุ่งดินจะหาที่บาทเนาะ
อืมยังว่า
เกือบได้ตัว
เกือบเนาะเสียดายเนาะลุงพันธุ์แต้มเดียวแม่เนาะ
อืม เดี๋ยววันนี้มีชุดมีตัวกันให้
ได้ค่ะจ้ะ
ตัวตัวขางบวนวันนี้ขางบวนมันเก่าศูนย์หา
เก้าศูนย์ห้าอันนี้เป็นจับคู่หรือวิ่งคะลุงพันธุ์คะ
กับเก่าเก่าศูนย์หาแล้วก็มีแปดสามหา
เอาเลยเอาเลยบัดนี้ลุงพันธุ์
เอาเลยครับเอาเลย
ค่ะ
เก้าศูนย์หาแปดสามหา
ค่ะ
สามศูนย์หา
สามศูนย์ห้าค่ะ
อ่าวิ่งหามันล่องแปด
วิ่งห้าร่องแปดบนล่างคะนี่อันตัววิ่งนี่
จ้าจ้า ข้างข้างข้างบนข้างบนนี่ละวิ่งหาล่องแปด
โอ้ค่ะได้ค่ะ
ตัวกันมีชุดเดียว
ค่ะ
มีสามเจ็ดสี่
กันสามเจ็ดสี่ค่ะ
ข้างล่างมีสองชุด
ค่ะ
มีเจ็ดสี่เก้าสี่
เจ็ดสี่เก้าสี่ค่ะ
วิ่งวิ่งสี่ล่องเก่า
วิ่งสี่ร่องเก้าค่ะ
จ้าตัวไอตัวเจ็ดสี่นี่มาได้ทุกตำแหน่งแท่งแท่งบนล่างได้เลย
ค่ะ
แต่เออลุงพันอยู่เหลียกอุบลลุงไปนอนอยู่ปอปา
เออฟันว่างได้ล่ะลุงพันธุ์
เขาคนเฒ่าให้ให้เก่าศูนย์
เก้าศูนย์ว่าติคะ
จ้ะ แบบว่าปลาปลาอำเภอวารินเนาะปลาปลาปลาบอกไงนอนอยู่หันเก่ามือ
ค่ะ ประปาติคะ
มัน อืมบ่อน้ำประปาบนนอนบนแข่งน้ำเขา
อ๋อค่ะ
ในโลกันประปา คนโบราณคนเฒ่าๆดอก
ค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะค่ะลุงพันธุ์
ร่องเบิงเก่าศูนย์ที่ให้โชคให้ลาบบ่คนเฒ่า
คนเฒ่าผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายบ่
อืม
เพิ่นมาบอก90เลยว่าติคะ
เพิ่นมาบอกอย่างนี้เพิ่นบอกอย่างนี้เพิ่นมาเพิ่นมากันทั้งหมดสามคนเนาะ
ค่ะ
บอกว่าเฮ็ดเฮ็ดงานแล้วยังมันถามบ่ทันแล้ว เอาอีกสามมื้อให้มันแล้วเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
สิพาไปสิพาไปเขาวัดไปขอพรมันว่า
ค่ะ
คนเฒ่าน่ะ
ค่ะ
ที่นี่เขาไปประตูวัดเขาก็แจกเบอร์มาให้บัตรคิวอะ
ค่ะ
ได้บัตรคิวเก้าศูนย์
อืม ค่ะ
แต่ตามลุงแปลฝันน่ะเก้าศูนย์น่ะเป็นเป็นเบอร์เรื่องคิวเนาะแต่ว่าไอ้คนเฒ่าแบบนี้เพราะว่าสามหนึ่งคือแปดสามดิ
ค่ะ 83ติคะลุงพันธุ์
อืมตำราฝันบอกของลุงมันแปดสาม
โอ้ ค่ะลุงพันธุ์ค่ะ
อืมข้างล่างนี่แหละสองตัวนี้มีแค่แปดสามกับเก้าศูนย์แต่เก้าศูนย์นี่ใบคิวที่เขาคนให้ว่านะให้ไปจองวัดคิว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมมีสองชุดนี่แหละมีแปดสามกับเก้าศูนย์ที่เลขฝัน
ไปนอนอยู่พุ่นเก้ามื้อฝัน ฝันเห็นผู้เฒ่านี่เนาะลุงพันธุ์เนาะ
พันมือที่กลับแล้วมือที่กลับมือวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ด
อ๋อ ค่ะ
คนเฒ่า
อืม
แต่ว่าคนคนหนักประปาอยู่หันพวกเขาเว้นกันขึ้นบกล้าไปนอน
อ้าว มันเป็นหยังค่ะ
ผมลุงไปนอนกับคนงานสามสี่คนบ่บ่มีหยังมีแต่ลุงคนเดียวที่ฝันเห็น
ค่ะ
เขาว่าคนเฒ่าก็ขึ้นมาเดินอยู่บนแท่งน้ำ
บ่
ฉันไม่เห็นมันเดินนะฉันนั่งเฉยนอนรับสบายเมื่อสุดท้ายฝันเห็นคนเฒ่าเฉย
ค่ะ เออก็สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแหล้วเนาะค่ะลุงพันธุ์
อาจสิแมนเพราะว่ามันมีต้นยางหน้าอยู่สามสี่คนโอบเนี่ยต้นใหญ่สองต้น
อืม ค่ะ
เขาก่อสร้างแข่งน้ำใหม่เขาจะเก็บน้ำประปาอีก
ค่ะ
อันนี้คือเหล็กปันก็ลองเบิ่งจดได้เบิ่งว่าหาก็เล่นมึงไปมักก็มักไปแปดสามก็เก้าศูนย์
เออ แต่ว่าความฝันของลุงพันธุ์นี่ก็เป๊ะทุกงวดเดะล่ะเนาะถ้าฝันแหมค่ะ
อืมงวดก่อนมาออกน้ำกลนเนาะไอ้ว่าหกสี่อ่ะ
ค่ะ
อืมมาออกน้ำกลนเฉยเลย
โอ้บ่ได้ตามเนาะค่ะลุงพันธุ์
งวดนี้ลุงลุงชินเน้นสองชุดเล่นแค่เจ็ดสี่กับสามหา
ลุงสิเล่น74กับ35บ่ติค่ะ
จ้ะมันซื้อลอตเตอรี่มาอย่างละใบ
ซื้อแล้วติคะ
ซื้อมาแล้วซื้อมาเมื่อวาน
อืม จ้าลุงพันธุ์
ซื้อหาสามก็เจ็ดสี่มา
ค่ะ
ซื้อชุดสามตัวนี่ซื้อแปดสามหาแล้วก็ศูนย์หาสามอืมลอตเตอรี่ซื้อกลับไปกลับมาเลยลอตเตอรี่สองใบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอาลองเบิ้งอีกสองสามหมื่นก็ออกแล้วว่ะ
จ้า ได้ค่ะลุงพันธุ์คะ
อืมถ้ามักตัววิ่งก็วิ่งบนหานั่นแหละ
จ้าจ้า จ้า ค่ะลุงพันธุ์
อ่า ขอให้โชคดี
ขอ
ขอให้โชคดี
จ้า ขอบคุณลุงพันธุ์ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากลุงพันโคราชนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของลุงพันนะคะพี่น้องอ่าบนนะคะ บนวิ่งห้ากับแปดนะคะพี่น้องคะบนวิ่งห้ากับแปดเน้นเน้นก็คือห้านะคะพี่น้องคะฝนตกแห้งมากอะอ่าบนวิ่งห้ากับแปดนะคะ เน้นหานะคะพี่น้องคะแนวทางของลุงพันค่ะมีเก้าศูนย์หาค่ะเก้าศูนย์หาแปดสามหาสามศูนย์หาตัวกันสามเจ็ดสี่แล้วก็สามหานะคะ พี่น้องคะชุดบนเนี่ยลุงพันเราเน้นสามหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ล่างวิ่งสี่กับเก้าค่ะ เน้นสี่ค่ะ แนวทางมีเจ็ดสี่เก้าสี่นะคะ เน้นเจ็ดสี่นะคะ ส่วนเลขความฝันนี่เก้าศูนย์แล้วก็แปดสามนะคะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้องเด้อฝนตก ตอนแรกนึกว่าสิว่าตกแล้วเนี่ยพี่น้อง ตก อ่าแนวทางของลุงพันธ์งวดที่ผ่านมานี่เขาตัววิ่งบนซีนะคะ เลขสามตัวเกือบเป็นเขาสามตัวโต๊ดเนาะลุงพันธ์เราให้หกสองสามนะคะตอนนี้พี่น้องคะก็เลยบ่เขานะคะงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากลุงพันธ์โคราชค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางที่เก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องมาเล่าสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากลุงพันธ์โคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะค่ะพี่น้องคะโอ้ยฝนตกนะคะพี่น้องตอนแรกว่าสิบ่ตกจะได้ห้องก็สิตกวันหนึ่งค่ะเนี่ยพี่น้องห้องก็สิตกวันหันค่ะพ่อแม่พี่น้องแอร์ก็บ่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ยินเสียงเบิ่งแล้วรวยหรือเปล่านะคะน่าสิได้ยินแต่เสียงฝนแหละพ่อแม่พี่น้องคะอืมฝนมันตกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของลุงพันโคราชค่ะพี่น้องคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาทางพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ